กับสวัสดีประจำวันอาทิตย์ที่ 27 กุมภาพันธ์ ปี 2565 กันด้วยนะครับเพื่อนๆ มาพบกับผมอีกแล้วนายซันโวกับช่อง นักดื่มริมเส้น วันนี้ฟุตบอลน่าสนใจหลายคู่นะครับเพื่อนๆ คู่ที่ผมคัดมาเป็นแนวทางให้เนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน 2 คู่นะครับเพื่อนๆ ยังไงเชิญเพื่อนๆรับชมต่อได้เลยครับ คู่แรก เป็นฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษรอบชิงชนะเลิศนะครับเพื่อนๆ แข่งเวลา 5 ทุ่มครึ่งบ้านเรา เป็นการพบกันระหว่างทีม สิงโตน้ำเงินครามเชลซีพบ ทีมหงแดงลิเวอร์พูล ราคานะครับเปิดมาที่ทีมหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ย ต่ออยู่ที่ราคาเสมอนะครับเพื่อนๆ ราคา ไหลต่อ จากเสมอเนี่ยไปเป็นราคาต่อ ส่วนด้านราคา1คูณ2ออสเนี่ยจาก 3.30 ไปเป็น 3.20 นะครับ ด้านสกอร์สูงต่ำเนี่ยจะเปิดมาอยู่ที่ราคาสูง 2 ลูกครึ่งนะครับเพื่อนๆ ราคาไหลต่ำ จากสูง 2 ลูกครึ่งเนี่ย ไปเป็นสูง 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับเพื่อนๆ คู่นี้ โอกาสเสมอเนี่ยจะอยู่ที่ 54% นะครับเพื่อนๆ เป็นบอล3หน้านะครับ มาทวนสรุปกันนิดนึงนะครับ ราคาไหลต่อ สกอร์ไหลต่ำ โอกาสเสมอ 54% คู่แรกนี้ซันโวฟันธงอยู่รองเชลซีได้เลยครับเพื่อนๆ คู่ที่ 2 เป็นฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับเพื่อนๆ แข่งเวลา ตี 3บ้านเรา เป็นการพบกันระหว่างทีม บาร์เซโลนา เปิดบ้านพบ ทีม แอตเลติกบิลเบา ราคาแฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าบ้านบาร์เซโลนาเนี่ยต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับเพื่อนๆราคาไหลต่อจากครึ่งควบลูกเนี่ยไปเป็นราคา1ลูก ส่วนด้านราคา1คูณ2ออส จาก 4.0 เนี่ยไปเป็น 4.10 ด้านสกอร์สูงต่ำเนี่ยจะเปิดมาอยู่ที่ราคาสูง2ลูกครึ่งควบ3นะครับเพื่อนๆราคาไหลต่ำ ไปเป็นสูง2ลูกครึ่งนะครับ คู่นี้โอกาสเสมอเนี่ยจะอยู่ที่ 36% นะครับเพื่อนๆเรามาทวนสรุปกันนิดนึงนะครับราคา ไหลต่อ สกอร์ ไหลต่ำ โอกาสเสมอ อยู่ที่ 36% คู่นี้ซันโวฟันธงอยู่ต่อทีมเจ้าบ้านบาร์เซโลนาได้เลยครับเพื่อนๆสำหรับใคร ที่ชอบโตเดียวเน้นๆซุปเปอร์ VIP นะครับวันนี้ให้เน้นไปที่ ต่อทีมเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาได้เลยครับเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านไหน ที่ยังไม่มีกลุ่มวิเคราะห์ฟุตบอล กลุ่มทีเด็ดฟุตบอล สามารถมาอยู่กลุ่มเดียวกับซันโวได้นะครับเพื่อนๆกด คลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อนๆอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจกดคลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยกด คลิกไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยยังไงแล้วพบกันนะครับเพื่อนๆ
Nope.
ส่วนของการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้เป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจเท่านั้นนะครับเพื่อนๆยังไงชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจกับซันโวด้วยนะครับส่วนตัวของซันโวนั้นดื่มเพื่อการกีฬานะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ